สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้จะมาสลับปั๊มครับ เอาตัวนี้ออก ตัวนี้มันไม่แรงพอ จะเอาตัวใหญ่เข้า เปลี่ยนถังสแตนเลสมาเรียบร้อยแล้วกันสนิมไม่แตกไม่ผุไม่พัง ใช้ได้นานทนทานหลายปีครับ นี่คือตัวเก่ามันเล็ก สายไฟถอดเรียบร้อยอย่าลืมก่อนถอดต้องเอาไฟลงก่อนนะครับ นี่ตัดเรียบร้อยแล้วสายของมันเก็บให้เรียบร้อย ตัวนี้จะไม่ใช้แล้ว แล้วก็ ปิดน้ำขาเข้า ปิดน้ำขาออก ตัดท่อ ตรงนี้เลยนะ ใส่น้ำนิดหน่อย อันนี้ขาออกครับอันนี้ขาเข้า เราจะตัดตรง นี้เลย โอ้โหหนักมากเลยครับ เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ตัวใหม่เข้าไป นี่เลย นี่เลยของเก่า ขาออก ขาเข้า ต่อไปเราก็จะตัดตรงนี้ออก ตรงนี้เลยครับ เพื่อได้ใส่ข้องอ นี่เลยครับแบบนี้เลย นี่เตรียมการไว้นี่ยังไม่ทากาวนะครับท่านผู้ชม เราจะเริ่มทากาวทีละอย่าง ตั้งให้ตรงๆนะครับ ประมาณนี้ นี่เลยประมาณนี้เลย ต่อไปคือท่อนทากาวตัวนี้ นี่คือขาออกนะครับท่านผู้ชมขาครับ ถ้าเล็กต่อขาออกก่อน นี่เลยนี่เลย ขาออกเสร็จต่อไปเป็นขาเข้า นี่คือขาดูดนะครับ ตัดเสร็จแล้วทากาวเลย ทากาวเสร็จสวมเลย ที่สำคัญครับนี่ขี้เลื่อย เนี่ย เป็นผงผงพวกนี้ เอาออกให้หมด เดี๋ยวมันจะเข้าบ้าน นี่ครับ มันจะไปติดกับ ฝักบัว กับเครื่องทำน้ำอุ่น ให้อุดตันได้ โอเคทากาวเลย เสร็จ สำเร็จเสร็จงาน สำหรับการ สลับปั๊มน้ำ เอาตัวเล็กออกเอาตัวใหญ่เข้า สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ต่อไปก็ต่อไฟครับ รอสักครู่แล้วเปิดน้ำ นี่ครับ ขาออกและขาเข้าต่อเสร็จเรียบร้อยแต่ยังปิดวาล์วอยู่ยังไม่เปิดวาล์วนะครับ รอต่อไฟ นี่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ช่างเล็กจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการต่อปลั๊กไฟแบบ เราไม่ต้องต่อแบบใช้ แบบนี้ครับ เราจะต่อแบบให้ถอดง่ายเวลาถอดเปลี่ยนปั๊มหรือสลับปั๊มโดยการใช้ ปลั๊กตัวเมียและตัวผู้เสียบกันแบบนี้ นี่ครับ ต่อแบบนี้เลย ง่ายๆครับ เพราะว่าเวลาปั๊มมันเสียเราไม่ต้องมาตัดสายไฟเราเพียงแต่ถอดปลั๊กนี้ ถอดปลั๊กนี้แล้วก็ถอดปั๊มแค่นั้นเอาไปซ่อมได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปตัดสายไฟตัดต่อใหม่หลายครั้งให้เสียเวลาและ เสียเทปพันสายไฟอีก มาดูกันเลยครับ ว่าเราจะต่อกันยังไง นี่คือปลั๊กไฟที่เราปอกไว้เรียบร้อยแล้วนี่คือ นี่ตัวที่ เราจะมาต่อเข้าปลั๊กนี้ มาดูกันครับ ปลั๊กนี้มันมีรูน็อต2ตัวอยู่ตรงนี้ ถอดออกมาเลย ปั๊ม กล้องของช่างเล็กนี้ โดนแสงแย่เข้าไปครับ นี่เลย น็อตวางไว้ น็อตวางไว้ ตัวนี้มันมีอยู่ใน ข้างในปลั๊กจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ อยู่สองข้างเลย แบบนี้ ถอดนี่ออกมา หมุนนี่ออกมา หมุนออกมาหน่อย หมุนออกมาหน่อย หมุนออกมาแล้วก็ เสียบเข้าไป หมุนออกมาอีกนิด มันยังเล็กไปแคบไป นี่เลย พอแหย่สายไฟเข้าไปเสร็จปุ๊บ ขันน็อตเข้าไปเลย ให้มันหนีบสายไฟยิ่งแน่นเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ แต่ไม่ใช่ขันจนเกลียวมันหวานนะครับ เอาคิดว่าเรามันอยู่สำหรับเราก็พอแล้ว นี่ครับ แล้วก็ปิดให้มันเข้ารูป เดี๋ยวจะลองเสียบลักษณะนี้ให้ดูนะครับท่านผู้ชม นี่นะ เสียบไป นี่นะ นี่ครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปตัดต่อหลายครั้งเปลือง แล้วเราก็จะใส่นี่เข้าไป ประกอบฝาเข้าไป ประกอบฝาเข้าไปเลย ง่ายๆครับไม่ยาก ง่ายนิดเดียวเอง นี่ แล้วก็น็อตนี่ใส่เข้าไป น็อตใส่เข้าไป บีบไว้แล้วก็รัดเอานิ้วไว้แล้วก็ ไขควงขัน สามารถดูตามดูแล้วทำตามได้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ยากเลยสำหรับการต่อปลั๊กไฟปั๊มน้ำตัวนี้ นะนี่เอาจริงนะครับ เสร็จแล้ว นั่นเลยแบบเนี้ย เวลาปั๊มมีปัญหา แล้วก็ถอด นี่เลย ถอดนี่เลยแล้วก็เอาปั๊มไปซ่อมเวลาซ่อมเสร็จ มาต่อท่อต่อน้ำอะไรเข้าแล้วก็เสียบปลั๊ก แบบนี้เลย ง่ายๆ สำหรับการต่อสายไฟปั๊มน้ำแบบใช้ปลั๊กเสียบก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ